ก็มาสรุปแล้วครับว่า ข้างล่างนะครับข้างบนจะมาแบบไหนนะครับก็เป็นแนวทางนะครับ เพื่อไปซื้อเลือกลอตเตอรี่นะครับเพราะว่าโอกาสที่จะมือจะอันเลขออกก็ ช่วงนี้มีสูงเลยนะครับ ก็ ชี้ไปเลยนะครับที่สรุปข้างล่างนะครับสรุปเลยนะครับ สรุปตามแต้มด้วยนะครับแต้มก็จะมีแต้มที่จะออกได้นะครับก็จะมี5แต้ม6แต้ม2แต้มนะครับ อีกสูตรหนึ่งก็คือ8แต้ม9แต้ม0แต้ม2แต้ม4แต้มนะครับเมื่อถอมาแล้วก็จะมีแต้มคู่นะครับก็จะมี5 6 2 4แต้มนะครับ หนึ่งหลุดก็คือ8แต้มนะครับ ก็คือ แต้มคู่นะครับมากกว่านะครับแต้มคู่มากกว่าแต้มคี่นะครับข้างล่างนะทีนี้ก็จะไปชี้ไปที่นะครับถ้า เน้นไปที่6เลยนะครับเน้นไปที่6ก็จะ6 2 6 4 6 6 6 8นะ อันนี้คือเน้นไปที่6นะครับ นะครับ6 2 6 4 6 6 6 8นะครับ ส่วนไอตัวเลข8ก็ลองได้นะครับเลข8ก็ นะเพราะว่ามันมี6 2 8นะที่จะติดมาข้างล่างนะครับ ทีนี้ก็8ก็8 2 8 4 8 6 8 8นะครับนี่คือได้ตามแต้มเลยนะครับ8 2ก็10แต้มนะครับ6 2ก็8แต้มนะครับ6 2 8แต้ม ซึ่งมาได้นะครับในสูตร8 9 0 2 4แต้มนะครับแต่ว่าผมคาดเอาไว้จะมาที่6กับ2แต้มนะครับ มากกว่า มากที่สุดนะครับทีนี้ก็ถ้าดูตามแต้มนี้ก็คือ6 2เนี่ยก็คือ8แต้มนะครับ6 4นี่10แต้มนะครับ6 6 2แต้มนะครับ6 2แต้มแล้วก็6 8 4แต้มนะครับก็อยู่ในแต้มด้วยนะครับ แล้วก็8 2ก็10แต้มนะครับ8 4ก็2แต้มนะครับ8 4ก็เหมือนกับ6 8นี่แหละ4แต้มนะครับแล้วก็8 8ก็6แต้มนะครับก็ คือแต้ม2 4 6 8นะครับจะต้องมา1แต้มนะแต่ว่าอย่างหลุดก็คือ0 0แต้ม0 2 4 6 8เลยแหละแต้มนะแต่ว่า ชี้ไปที่แต้ม2กับแต้ม4แต้ม6แต้ม2แต้ม4แต้ม6เนี่ยโอกาสออกนะถ้าแต้ม2ก็คือนะครับ6 6 6 6นะครับ8 4นะ8 4เนี่ยนะ6 6 8 2 8 2 10แต้มไม่เท่าไหร่ก็6 6 2แต้มนะครับ84 2แต้มแล้วก็86 4แต้ม68นะครับคือเอา2 4 6เนี่ยแต้มไว้ก่อนนะครับส่วนตัวกันก็คือนะครับเนี่ยก็ติด2นะ ติด2ก็กันเบิ้ลนะของ2 9 2 2 6ก็เหมือน62นะครับแต่ว่า โอกาสที่เป็น62มากกว่านะเหมือนกันแหละ แล้วก็48ก็เหมือนกับ84นี่แหละนะครับแล้วก็46ก็เหมือนกับ64เหมือนกัน ครับอันนี้คือชุดรองนะ ท่านใดจะไปจับตัวไหนก็แล้วแต่นะครับพรุ่งนี้ผมก็จะ ส่งให้สมาชิกตัวเน้นๆนะครับแต่ว่าตามสูตร ออกตามนี้นะครับ ส่วนข้างบนนะครับข้างบนไปชี้ไปที่ ติด2ก่อนนะติด2ก็จะมี22 22 18 82 72นะครับอันนี้คือติด2นะติด2ข้างบนนะเป็นชุดรองนะยังไม่เน้นเท่าไหร่นะครับแต่ก็ถามว่ามาได้ไหมมาได้เพราะว่าข้างบนมันมี2 4 8เด่นหน่วยมากกว่า10แล้วกันนะครับ ทีนี้ ส่วนตัวเน้นนะครับตัวเน้นก็คือนะครับก็จะมี4 1 1 4 2 4นะครับ24นี้ถ้าเกิดว่ามันดังท่านก็จับใส่หลักร้อยเอานะครับนี่ครับหลักร้อยนะ หลักร้อยก็ดูนะครับครับ3 2 1 3 1 2 9นี่คือหลักร้อยนะครับที่จะจับใส่เลขที่ท่านชอบในนี้นะครับท่านไปจับเอานะ เดี๋ยวผมจะต้องเสี่ยงนิมิตก่อนนะเพราะว่าผมต้องคัดเหมือนกันนะครับ ทีนี้ก็ ถ้าเอาตามชุดเน้นก็จะ4 1 1 4 2 4เนี่ยเน้นสุดนะครับเน้นสุดนะเพราะว่าเลขมันจะท้าย4ท้าย4ท้าย2ท้าย8ใช่ไหมนี่ก็เห็นไหมท้าย2ท้าย4ท้าย8เนี่ย ท้าย8ก็จะมี48นะครับ48ผมยังไม่ได้พิมพ์ลงเลยโอเค แต่48ไม่ค่อยออกนะครับชอบออกแต่84ล่างนะครับ84แต่ว่าเอาใส่ตามสูตร นะตามสูตรท้าย2ท้าย4ท้าย8นั่นแหละมันบังคับหน่วยแล้วก็10 10ก็จะมี1 1 2 4 9นะครับแต่ว่าผมเอา1กับ2กับ9มาหลัก10นะทีนี้แต่ที่ชุดรองที่ควรเล่นก็คือนะครับเกิดกรณีเลขพวกนี้มันอั้นใช่ไหม ก็โยนมาที่98 94 92กับ88นะครับเห็นไหมครับเลขก็ติด8คือเมื่อเลขวันนี้เลขติด2 4 6 8เนี่ยนะครับบนล่างแต่ถ้าล่างเนี่ย4 2 4 6 8จะมาคู่หนึ่ง ถึงจะเบิ้ลก็เบิ้ลอยู่ใน4ตัวนี้นะครับ ส่วนหลักร้อยพวกนี้ผมจะมาคัดให้นะครับ นะอันนี้ผมยังไม่ได้คัดแต่รู้ว่าหลักร้อยจะมาแบบนี้แหละหลักร้อยจะมาแบบนี้ถ้าเอาตามบ้านเลขที่ผม ที่ฝันเกี่ยวก็นะครับมันก็จะมีอะไรนะ194นะ194บ้านเลขที่ญาตินะ แล้วก็392 392 892นะแล้วก็ ต้องถามก่อนว่าเลขรถญาติคนเมื่อคืนเนี่ยผมฝันเห็นแต่อายุเขา54 ปีนะดูแบบว่า54จะมาไหม แต่เลข5มันติดออกยากนะครับแต่ว่าเอาถ้าเอาตามแต้ม54ก็จะมาได้แต่ว่าพรุ่งนี้ผมจะค่อยมาว่า54จะมาไหมพรุ่งนี้ผมให้ผมเสี่ยงนิมิตก่อน นะถ้าผมได้นั่งรถยนต์ อยู่ในน้ำมาได้นะครับ54นะ แต่ถ้าเอา ตามสูตรนี่แหละก็นี่แหละครับ ต้องมาบนล่างอย่างน้อย2ชุดนะครับแต่ว่า เลขก็จะติด4268นะครับมี9ตัวเดียวที่แทรกหลัก10มาทั้งบนทั้งล่างนะครับแต่ว่าอันนี้ผมลงแล้วล่ะไอ้92 94 98เนี่ย เผื่อมาล่างที่เรียกว่าจะเอา95นะครับแต่ที่ เลขมันดังมานะครับท่านใดผมไม่ลงท่านก็ไปซื้อได้ก็ซื้อนะครับ95นะครับเพราะว่า รู้สึกว่าจะอั้นแล้วผมก็เลยโอ้ยอะไรกันเหมือน งวดที่แล้วเลย98เนาะ ผมอุตส่าห์ฝันว่าได้กราบพระกราบเท้าพระ ผมตี895 598ไว้แล้วนะครับส่วนตัวนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะคัดให้สมาชิกที่จะมี บุญถูกเยอะกันนะครับ ทีนี้ถ้าเอาตามล่างนะครับผมนี่ผมทำไว้เห็นไหมครับทำไว้อย่างเงี้ย เห็นไหม แต้มเห็นไหมครับแต้มผมเอาตามแต้มมาอันนี้แต้มของตัวเองนะครับมี5แต้ม6แต้ม2แต้มนี่สูตรตัวเองอันนี้สูตรของอะไรนะของเพื่อนส่งมาให้ อะไรพระสุดพารวยอะไรนะผมก็มาเทียบแล้วมันมี2กับ4แต้มที่ตรงกับของผมนะครับของผมเพราะผมได้แต้มคู่นะครับก็คือ2 4 6 8แต่ว่า เปอร์เซ็นต์ที่จะเป็น6แต้ม2แต้มสูงนะ88เนี่ย88 84เนี่ย มันเป็นเลขติดแต้มด้วยเห็นไหมครับ88 84 62 82 68 86นะครับ แล้วก็64นะครับอันนี้คือ ตามสูตรแต้มนะครับท่านก็ไปคิดเอานะแต่5ผมต่อแล้วนะเพราะว่า7ไม่น่ามา7ไม่น่ามาบนไม่ใช่มาล่างนะถ้าจะมา72ตัวเดียวนะครับ7นะ หรือตัวเก่านะครับตัวเก่า7997ตัวเดิมเลยนะครับถ้า7มาคือออก72กับตัวเก่านะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงไม่ใช่ กูนึกว่ามึงเป็นสีแดง เฮ้ยไอ้สัส เอ้ยกูนึกว่ามึงอยู่ไอ้นี่มึงอยู่เนี่ย เอาแล้วกูจะมาสีแดง
ส่วนพรุ่งนี้นะครับ ผมก็จะส่งเข้าไปให้สมาชิกนะครับ อีกทีนะครับว่า ผมจะเน้นชุดไหนนะครับขอบคุณครับ สั้นๆนะครับแต่ว่าได้ใจความนะครับอย่าลืมนะครับ2468นะครับไปลุ้นข้างล่างกันนะครับว่า4ตัวนี้นะครับ จะมา 2ตัวชุดไหนนะครับ2 4 6 8นะครับ ข้างล่างอย่างเดียวนะ
แตกโดด
ส่วนข้างบนผมก็เอา4ไว้ท้ายมากกว่านะครับก็คือจะมี14 2 4 9 4แล้วก็48พอดีถ้า8มันไม่มาหลัก10นกเว้นมันเบิ้ลนะครับเบิ้ลก็จะเป็น88ที่มาได้นะครับ
ท่านนี่
ผมก็เลยเอาไว้หน่วยเห็นไหมครับผมจะมา
รู้ไหม ไม่เป็นไรมันสามารถ
มันจะมาเห็นไหมครับ
ได้แบบโคตรเยอะ
18 28อันนี้ผมเขียน82นะ
โอเค
ผมเขียน82ก็ท่านก็ไปกลับเป็น28แล้วก็48หมายว่าถ้า8มา8อยู่หน่วยเพราะว่ามัน2 4 8จนเป็นเลขหน่วยนะครับ มี88ที่เบิ้ลนะครับ แต่ข้างล่างมา10ได้ก็จะเป็น82 84 86 88นะ ท่านใดลุ้น8ก็ได้เงินแล้วกันนะครับหมายความว่าได้เงินเลยแหละ เจอกันพรุ่งนี้อีกทีนะครับก่อนเที่ยงนะครับยังไงผมก็จะลงให้กับสมาชิกที่เน้นนะครับขอบคุณครับเจอกันครับ